สวัสดีค่ะ พบกับ SonyaVariety นะคะ ครม.เห็นชอบเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามและทัวร์เที่ยวไทยกระตุ้นเศรษฐกิจ ครม.เห็นชอบโครงการเราเที่ยวด้วยกันระยะที่สามและโครงการทัวร์เที่ยวไทยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวครึ่งปีหลังดังนี้ หนึ่ง โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามเพิ่มอีก สอง ล้านสิทธิ์ภายใต้งบโครงการที่เหลืออยู่ ห้าจุดเจ็ด พันล้านบาท เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยปรับเงื่อนไขโครงการดังนี้ ปรับระยะเวลาการจองห้องพัก จากจองล่วงหน้า สาม วันเป็น เจ็ด วัน ปรับวิธีการจ่ายค่าห้องพักผ่านแอปเป๋าตังและถุงเงิน พร้อมเพิ่มระบบการยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าเมื่อเช็คอินเข้าพัก ปรับ e-voucher รวมจ่ายโคเพย์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หกร้อย บาทต่อห้องต่อคืน ราคาเดียวทุกวัน เฉพาะการท่องเที่ยวข้ามจังหวัดเท่านั้น สอง โครงการทัวร์เที่ยวไทย โดยรัฐบาลสนับสนุนค่าเดินทางของประชาชนในลักษณะรวมจ่ายโคเพย์ร้อยละ สี่สิบ ของค่าใช้จ่ายแพ็กเกจนำเที่ยว แต่ไม่เกิน ห้าพัน บาท โดยต้องเป็นการเดินทางท่องเที่ยวข้ามจังหวัดในวันธรรมดา วันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดี ไม่ต่ำกว่า สาม วัน สอง คืน ไม่มีการกำหนดราคาขั้นต่ำ รวม หนึ่ง ล้านสิทธิ์ วงเงินงบประมาณ ห้าพัน ล้านบาท ตั้งแต่พฤษภาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้เข้าร่วมโครงการได้แก่นักท่องเที่ยวที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ณ วันลงทะเบียน โดยนักท่องเที่ยวหนึ่งคนสามารถใช้สิทธิ์ตามโครงการได้หนึ่งสิทธิ์ และได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา สำหรับประชาชนผู้ท่องเที่ยวที่ได้รับเงินสนับสนุนหรือประโยชน์อื่นใดๆสำหรับผู้ประกอบการต้องเป็นบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายกับกรมการท่องเที่ยวก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติโดยกรมการท่องเที่ยวและสามารถรับนักท่องเที่ยวได้บริษัทละ สามพัน ราย โครงการทัวร์เที่ยวไทยเป็นการส่งเสริมฟื้นฟูธุรกิจภาคการท่องเที่ยวในประเทศตลอดห่วงโซ่อุปทาน ซึ่งที่ผ่านมาธุรกิจการท่องเที่ยวช่วยสร้างรายได้หลักของประเทศสูงถึงร้อยละ สิบเจ็ด ของ จี ดี พี ซอนญ่าวาไรตี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ซอนญ่าวาไรตี้และเพื่อรับฟังข่าวสารในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ